มีความคิดที่เจิดจรัสนะคะ ก็เป็นความคิดแนวใหม่ผสมกับความ ชอบของเด็กๆนะคะ ผสมกันออกมาเป็น thesis ที่เขาเรียกว่าเป็น thesis ชีวิตจริงก็ได้นะ ที่เห็นว่าทุกคนเอาสิ่งที่ตัวเองชอบเนี่ยตัวเองชอบเนี่ย express ออกมา ซึ่งไม่เหมือนกับ thesis สมัยโบราณนะ เราต้องโอ้โหอ่านหนังสือทั่วโลกเพื่อจะว่าไม่เหมือนกับคนที่เคยทำ thesis มาแล้ว เราถึงจะได้เป็น thesis ที่ลงตีพิมพ์นะคะ thesis ที่ดีจะต้องลงตีพิมพ์นะคะ การจบ ปริญญาโทขึ้นไปเนี่ยหรือปริญญาเอกสมัยก่อนเนี่ยก็ต้องได้รับการยอมรับจากคนทั่วโลกถึงจะจบได้แต่สมัยนี้ไม่มีค่ะ แต่ตอนนี้เด็กๆเนี่ยเพิ่งปริญญาตรีแล้วเขาทำ thesis ในลักษณะในสิ่งที่เขาชอบ ซึ่งเขาจะได้ค้นต่อไปในอนาคตที่ว่าเขาจะทำในสิ่งที่เขาชอบเนี่ยออกมาเป็นรูปธรรมอย่างไรนะคะแต่สิ่งที่ตอบโจทย์คือเขากำลังค้นตัวเองนะคะที่การค้นตัวเองเจอเขาก็จะค้นคนอื่นเจอสำคัญที่ถ้าเขาค้นตัวเองเจอจริงๆเขาเลยจะได้มีพลังมากกับตัวเอง เพื่อจะไปหาคนอื่นที่มีพลังเช่นเขาได้นะแต่พี่ก็ต้องบอกน้องๆไว้ว่าสิ่งที่สำคัญคือเราค้นตัวเองเจอเป็นบวกนะคะสิ่งที่เราหาคนอื่นเจออีกนี่เป็นบวกบวกนะคือ A สองตัว แล้วถ้าเราหาว่าในโลกนี้เขากำลังค้นอะไรอยู่ แล้วเป็นสิ่งที่เขากำลังค้นหาเราอยู่นั่นก็เป็น A สามตัวก็เราก็จะได้ อยู่ใน top 10 ของโลกนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาหา A ตัวเดียวใส่กับตัวเขานั่นก็คือสิ่งที่หาตัวเองเจอก่อนนะคะ แล้วเขาก็จะหา คนอื่นๆเจอเหมือนเช่นที่เขาอยากเป็นนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่น้องๆไม่ว่าจะเป็นสถาปนิกดีไซเนอร์หรืออยู่ในวงการของการทำดีไซน์นั้น เป็นสิ่งที่ต้องพัฒนาซึ่งโลกตอนนี้ มันเร็วมากนะคะต้องบอกว่าการดีไซน์นั้นจะไม่สำคัญเท่ากับการได้ใจความของการดีไซน์นะคะเราสามารถดีไซน์อะไรก็ได้โอ้โหออกมาเลิศเลย แต่มันไม่ตอบโจทย์มีมากนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องหาสิ่งที่ตอบโจทย์กับชีวิตในปัจจุบันนี้ก็คือ การใช้ AI ซึ่งเป็นโลกใหม่ ซึ่งคนอย่างเราเนี่ยอายุ 60-70 ก็ต้องเรียนรู้เหมือนกันว่า AI คืออะไร และการพัฒนา AI นั้นจะเป็นไปได้ยังไงในการพัฒนา กำลังของชาตินะคะเพราะว่า เราจะปฏิเสธมันไม่ได้ในอนาคต เพราะว่าโลกมันหมุนไปอย่างไม่หยุดยั้งแล้วมันแกว่งเร็วด้วย เพราะฉะนั้น แรงโน้มถ่วงมันตามไม่ทันด้วยนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เกิดภาวะโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงสูงงั้นตัวเราเองก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงสูงค่ะ ก็ฝากทุกๆคนไว้นะคะ ให้มาดูเด็กๆที่มีความคิดเห็นที่เป็นโลกใหม่ ชี้นำอุตสาหกรรมได้เลย กระโดดเด่นออกมา คือกระโดดออกมาเลยกล้าที่จะสู้กับสิ่งที่ไม่เคยมีในโลกใบนี้มันถึงจะสู้ได้ เพราะฉะนั้น user experience มันเป็นของเก่าที่นำมาใช้ใหม่ก็ได้ อาจจะเป็น แบบเก่าแต่มาดัดแปลงใหม่ หรือเป็นความต้องการของผู้ใช้ที่เขาจะบอกว่า สิ่งนั้นดีสิ่งนั้นไม่ดี หรือโอ้โหออกมาแทบตายแล้ว user บอก no จบ นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เด็กๆควรจะหาประสบการณ์คือหรือว่า user experience เนี่ยนะว่าให้มันได้มาก
ผู้ใช้
สิ่งที่เขาได้แล้วคือ education place ทุกอย่างที่ในตัวตนมีของแจ็คแมนคิงเนี่ยเขามีนะแต่สิ่งที่จะทำให้เขาก้าวต่อไปอย่างมั่นคงก็คือ เข้าใจ user experience ให้ได้ แล้วเขาจะชนะในการที่จะเข้าอุตสาหกรรม หรือตัวเขาเองเขาก็ชนะจากความเป็นเลิศในสิ่งที่เขาอยากทำนะคะ